เวลามาตะไคร้ข้าวหลามก็มาชมบรรยากาศอยู่หลังบ้านเลยจ้ะ นั่งเล่นอยู่หลังบ้านเย็นเย็นจ้ะ จ้าผักบุ้งก็มีจ้ะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งกบ ชมกบเลยจ้ะ นั่นซื้อกบน้ำแอร์ดิจ้ะนี่ มันห่างแล้ว ก็เลยมาหอยไว้ถึงหน้าจ้า หลายห้างอยู่จ้ะ หลายตัวอยู่จ้ะเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่น โอ้โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม เดี๋ยวได้เบิ่งใหม่จ้ะ มีสุยางมีต้นบักพร้าว มีต้นบักขาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมจ้า มีสาหลังบ้านมีแถงหน้าหน่อย มีสากับมีสุยางจ้ามีปลา มีบักหอยมีแต่บักหอยจ้าจะอ่อนบ่จ้าเบิ่งแน่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้า อยู่น้ำขอนไม้เด้จ้ะนี่ลอยลอยอยู่น้ำขอนไม้ มันจับอยู่น้ำเสา เดี๋ยวได้เบิ่งใหม่จ้ะ หลายตัวอยู่จ้ะเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่นให้หน่อยเนี่ยละจ้ะอยู่ในสาหลังบ้านจ้า เพื่อนๆเบิ่งบักหอยด้วยจ้ะ พามาชมเทีนึงละจ้ะมันท่านในหน่วยใหญ่ตอนนี้บัดนี้มันหน่วยใหญ่เพิ่นก็ให้ ยี่สิบตัวพุ่นละจ้ะ ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละจ้ะ มาปล่อยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ให้มันแพร่พันธุ์ เวลามาตะไคร้ข้าวหลามก็มาชมบรรยากาศอยู่หลังบ้านเลยจ้ะ นั่งเล่นอยู่หลังบ้านเย็นเย็นจ้ะ เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณจ้า เบิ่งบรรยากาศอ้อมสาจ้ะ เพิ่นก็ให้ ยี่สิบตัวพุ่นละจ้ะ ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละจ้ะ มาปล่อยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ให้มันแพร่พันธุ์ มีสุยางมีต้นบักพร้าว มีต้นบักขาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดสุยางแหละจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กิน เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณจ้า เบิ่งบรรยากาศอ้อมสาจ้า ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดซุอย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กินเพิ่นมาปล่อยเฮ็ดกระชังมันไว้จ้ะ ซื้อนำเพิ่นมาปล่อยเลี้ยง ไว้แต่เป็นแม่พันธุ์จ้า กำลังสีใหญ่จ้ะ ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดซุอย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กิน ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดซุอย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กินยายหน่อยเนี่ยละจ้าอยู่ในสาหลังบ้านจ้า เพื่อนๆเบิ่งบักหอยด้วยจ้า พามาชมเทีนึงละจ้ามันท่านในหน่วยใหญ่ตอนนั้นบัดนี้มันหน่วยใหญ่มีต้นไม้ บรรยากาศดีจ้าหลังบ้านยายหน่อยติดกับทุ่งนา โอ้โอ้ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่รับชม ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดซุอย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กิน เวลามาตะไคร้ข้าวหลามก็มาชมบรรยากาศอยู่หลังบ้านเลยจ้า นั่งเล่นอยู่หลังบ้านเย็นเย็นจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องทุกคน วันนี้สิพาลงมาชม เบิ่งธรรมชาตินะจ้า อยู่หลังบ้านแอร์ดิจ้ะนี่ มันห่างแล้ว ก็เลยมาหอยไว้ถึงหน้าจ้า หลายห้างอยู่จ้ะ บักหอยนี่หลายคักเอามาเลี้ยงหลายหอยจ้ะ ทั้งหอยเชอรี่ หอยหน้านี่แต่บักหอยจ้ะจะอ่อนบ่จ้าเบิ่งแน่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้ะ อยู่น้ำขอนไม้ดิจ้ะนี่ลอยลอยอยู่น้ำขอนไม้ มันจับอยู่น้ำเสาน้ำเพิ่นมาปล่อยเฮ็ดกระชังมันไว้จ้ะ ซื้อน้ำเพิ่นมาปล่อยเลี้ยง ไว้แต่เป็นแม่พันธุ์จ้า กำลังสีใหญ่จ้ะนี่แต่บักหอยจ้ะจะอ่อนบ่จ้าเบิ่งแน่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้ะ อยู่น้ำขอนไม้ดิจ้ะนี่ลอยลอยอยู่น้ำขอนไม้ มันจับอยู่น้ำเสา โอ้โอ้ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่รับชมจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่จ้ะ อันนี้ห้างนกนะจ้ะนี่ ห้างนกห้างนกแต่ไทยเหรอจ้ะ มันจับอยู่ขอนไม้ไหมจ้า หลายหลายจ้ะเพื่อนๆมันสิซุ่มให้เบิ่งไกลๆนะจ้ะ อ่ะ งามบ่จ้าเพื่อนๆหอยจูบก็มีเด้อจ้า จ้ามีต้นไม้ บรรยากาศดีจ้าหลังบ้านยายหน่อยติดกับทุ่งนาแก่ที่จ้ะนี่ มันห่างแล้ว ก็เลยมาหอยไว้ถึงหน้าจ้า หลายห้างอยู่จ้านี่แต่บักหอยจ้าจะอ่อนบ่จ้าเบิ่งแน่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้า อยู่น้ำขอนไม้เด้จ้ะนี่ลอยลอยอยู่น้ำขอนไม้ มันจับอยู่น้ำเสา ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดสุย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กิน สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องทุกคน มื้อนี้สิพาลงมาชม เบิ่งธรรมชาตินะจ้า อยู่หลังบ้าน ให้บักหอยเกาะอยู่แม่จ้า สวนหลังบ้านยายหน่อยก็มีหมดสุย่างเลยจ้าสายบัวก็มี อยากกินแกงสายบัวก็ได้กินมีสุย่างมีต้นบักพร้าว มีต้นบักขาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม หลายตัวอยู่จ้าเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่น บักหอยนี่หลายคักเอามาเลี้ยงหลายหอยจ้ะ ทั้งหอยเชอรี่ หอยหน้า หลายตัวอยู่จ้าเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่น งามบ่จ้าเพื่อนๆหอยจูบก็มีเด้อจ้า อ่ะ งามบ่จ้าเพื่อนๆหอยจูบก็มีเด้อจ้า มีสุยางมีต้นบักพร้าว มีต้นบักขาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม หลายตัวอยู่จ้าเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้ ยี่สิบตัวพุ่นละจ้า ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละจ้า มาปล่อยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เป็นแพร่พันธุ์กินจ้าผักบุ้งก็มีจ้า เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งกบ ชมกบเลยจ้ะ นั่นซื้อกบนี่แหละจ้ะ มันจับอยู่ขอนไม้แม่จ้า หลายหลายจ้ะเพื่อนๆมันสิซุ่มให้เบิ่งไกลๆนะจ้ะ บักหอยนี่หลายคักเอามาเลี้ยงหลายหอยจ้ะ ทั้งหอยเชอรี่ หอยหน้านี่แต่บักหอยจ้ะจะอ่อนบ่จ้าเบิ่งแน่ เริ่มหน่วยใหญ่แล้วจ้ะ อยู่น้ำขอนไม้เด้จ้ะนี่ลอยลอยอยู่น้ำขอนไม้ มันจับอยู่น้ำเสา บักหอยนี่หลายคัก เอามาเลี้ยงหลายหอยจ้ะ ทั้งหอยเชอรี่ หอยนานี่แหละจ้ะ มันจับอยู่ขอนไม้แม่จ้า หลายหลายจ้ะเพื่อนๆมันสิซุ่มให้เบิ่งไกลๆนะจ้ะ เพิ่นมาปล่อยเฮ็ดกระชังมันไว้จ้ะ ซื้อนำเพิ่นมาปล่อยเลี้ยง ไว้แต่เป็นแม่พันธุ์จ้า กำลังสีใหญ่จ้ะ โอ้โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมจ้า มีสาหลังบ้านมีแถงหน้าหน่อย มีสากับมีสุย่างจ้ามีปลา มีหมักหอยจ้า มีสาหลังบ้านมีแถงหน้าหน่อย มีสากับมีสุย่างจ้ามีปลา มีหมักหอยเพิ่นก็ให้ ยี่สิบตัวพุ่นละจ้า ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละจ้า มาปล่อยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์มันแพร่พันธุ์ หลายตัวอยู่จ้าเป็นเพิ่นให้หลายตัวอยู่ไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้ ยี่สิบตัวพุ่นละจ้า ยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละจ้า มาปล่อยเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์มันแพร่พันธุ์ เสาถึงหน้าจ้ะ